สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดแลงอันนี้เป็นตลาดนัดที่ บ้านโพนสนุกตำบลศรีชมพูอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ อาหารพื้นบ้านอาหารอีสานบ้านเฮาของชาวอำเภอนาแกพี่น้องเขียดน้อยบักบวบหน่วยบักใหญ่พี่น้องยาวขนาดเลยนี่
เออยาวยาวยาว
ของใหญ่ของยาวเป็นบักบวบไทยบ้านโพนสนุกพี่น้องยาวขนาดเลย
ของแซ่บด้วยนะ
โอ้หน่อไม้พี่น้องอันนี้
หน่อไม้บงหวานนะคะ
หน่อไม้บงหวาน
เออเอา
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองก็มีครับพี่น้อง ผักเกษตร อาหารธรรมชาติของชาวอำเภอนาแกครับ หมักบวบหน่อไม้ หมักน้ำครับพี่น้อง ถั่วฟักยาวแล้วก็ มีกระปูนาครับพี่น้องนี่กระปูนาครับนะ บรรยากาศตลาดนี้มีทุกแลงวันเสาร์ครับที่ บ้านโพนสนุกตำบลศรีชมพูอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ตลาดนัดอาหารธรรมชาติอาหารบ้านเฮาครับพี่น้อง ข้าวสารสามสิบห้าบาทครับ หมากเหลี่ยมไม้หน่อไม้ดองครับพี่น้อง ผักสะแงงนานี่ครับหมากเพชร บรรยากาศบ้านๆเลยพี่น้องสี่โมงครับวันนี้แดดร้อนจัดครับอยู่ใน ช่วงฝนทิ้งช่วงครับ อันนี้จะเป็นร้านขายกบเขียดพี่น้อง มีทั้ง เห็ดเฟือง ยอดมะระแล้วก็มีลูกฮวก กบลอกหนังพี่น้องเห็นนะนี่ กบลอกหนังครับพี่น้องทอดกินแซ่บครับ
จ้า
กบลอกหนังครับ เดี๋ยวอย่างซุ่มเมืองบรรยากาศพี่น้องอาหารการกินลายแห้งครับมื้อนี้ของขายหลายคนมาอย่างเลาะหาแนวกินกันลายแห้งครับพี่น้อง เมี่ยงครับอันนี้เมี่ยงผักอีตู้ หน่อไม้สดครับพี่น้องงามหนักเลย สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับมาขายอย่างเนาะครับ มาย่างกันนี่ครับ
เมี่ยง
โอ้ตำเมี่ยง
เมี่ยงค่ะเมี่ยงค่ะจ้า
อ่าครับเอาอันนึงครับซิมเบิงเมี่ยงยังครับอันนี้
เมี่ยงค่ะจ้า
เมี่ยงข่าเนาะมะกล้วยทานี่วันอันนี้เมี่ยงอันนี้
จ้ากล้วยธนี
โอ้ครับเดี๋ยวซิมเบิงได้บาทครับ
เก้าบาทจ้า
ซาบาทเนาะ นี่ครับแม่ค้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม เมนูอาหารบ้านๆพี่น้องครับแนวกินเล่นครับพี่น้อง <laughs> ตำเมี่ยงนะครับเนาะ ครับขอบคุณครับ นี่คือบรรยากาศอาหารยามเย็นครับอันนี้ผักหวานเนาะครับเนาะ ผักหวานบ้านผักหวานป่าพี่น้องซาบาทพี่น้อง โอ้บรรยากาศพี่น้องครับทั้งหน่อไม้ทั้งลูกฮวกครับร้านนี้นะนี่ สดๆเลยครับนี่คือบรรยากาศพี่น้องไก่บ้านครับเบิ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนั่งขายอาหารพื้นบ้านอยู่ตูบพี่น้องตูบร้านขายอาหารธรรมชาติครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเย็นผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวหากินอาหารบ้านๆที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ลูกฮวกพี่น้องนี่ครับ ลูกฮวกครับพี่น้อง ไก่บ้านครับ ครบพี่น้อง ไก่บ้านครับพี่น้อง ทั้งไก่ทั้งแมงแคงน้อยครับพี่น้องแมงแคงข้าวสารแล้วก็มักเพชรมักหุ่งครับร้านนี้เห็นนะครับ ช่วงนี้เฮ็ดป่าเฮ็ดดินบ่มีครับพี่น้องยังบ่เห็นอยู่ได้นี่ยังบ่ออกเนาะมะเขือพวงแล้วก็ต้นหอมผักชีครับร้านนี้มะแตงแล้วก็มีมะระขี้นกครับร้านนี้เห็นนะครับ
บาทจ้ามาละ
สิบบาทเนาะครับครับบรรยากาศครับบ้านๆเลยครับอาหารธรรมชาติหลายๆครับไข่กระบอกแพงเพิ่นไข่สิบบาทยี่สิบบาทต่อกำหนึ่งพี่น้องอาหารการกินเห็นนะครับมื้อนี้ผักสดหลายๆพี่น้องผักนี่ครับยอดมะอึแล้วก็มะระขี้นกแล้วก็มีพวกเห็ดครับพี่น้องเห็ดบดเห็ดกระด้างมักเพชรหน่อไม้ต้มปลาแดกครับร้านนี้นะข้าวสารบึงมักแตงสดๆพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องบรรยากาศข้างหน้าครับพี่น้องแตงกวาสดๆเลยครับแล้วก็มีถั่วฟักยาวครับพี่น้องร้านนี้ครับครับหัวหนึ่งเข้าพี่น้องงามๆครับแม่ค้าครับหัวหนึ่งเข้าในขายยังไงครับ
อันใบละสี่สิบบาท
สี่สิบบาทเนาะโอ้เอาอันหนึ่งครับเอาเนี่ยครับหวดหนึ่งข้าวครับใบละสี่สิบบาทครับ
จ้าจ้า
งามๆพี่น้องสี่สิบบาทเนาะ
จ้า
นี่เด้อครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะใส่ถุงให้ก่อน
โอ้ผักปังเนาะอันนี้
จ้ากลับมาห้าบาท
ผักปังถั่วฟักยาวครับพี่น้องซื้อหวดหนึ่งเข้าครับอันก่อนมาคาบเฮียพี่น้องเอ <laughs> หวดหนึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ หมักบวบครับพี่น้องมือปักใหญ่เลยครับหมักบวบหอยเชอรี่แล้วก็มีพวกผักบงผักสะแงงครับยอดหมักบวบกบจ้าห้าสิบบาทพี่น้อง
ห้าสิบบาทค่ะ
ร้านขายปลาแห้งเจ้าเก่าสวัสดีครับปลาแห้งมาอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวค่ะเอาซอยอันหนึงครับเจ้าบาทครับนี่
ห้าสิบ
เอาซอยอันหนึงครับ
จ้ะ
<laughs> ขอบคุณครับปลาแห้งห้าสิบบาทครับ
จ้า
อันนี้เป็นยังครับมกยังครับอันนี้
หกหน่อไม้
โอ้มกหน่อไม้เนาะอันนี้ปลาส้มเนาะครับเนาะมกหน่อไม้ปลาส้มพี่น้อง
เอาเอาให้ยาย
หกอันห้าสิบบาทปลาส้มพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับวันนี้อากาศร้อนจัดเลยครับพี่น้องอันนี้ราคาซีนครับพี่น้องซีนงัวครับซอยจุพี่น้องมาแรงกันนะเนื้อวัวครับแล้วก็มีพวกต้มเนื้อรวมซาบาทพี่น้องเนื้อแห้งมันขายมันห้าสิบครับแล้วก็มีส้มส้มตีนงัวครับพี่น้อง ไก่บ้านครับ ร้านขายหน่อไม้ครับร้านนี้พี่น้อง อันนี้หน่อไม้ยังครับอันนี้
หน่อไม้
อ๋อ
ไผ่กิมสูงอันนี้นะ
ไผ่กิมซุงเนาะ
เออ อันนี้นะอันละยี่สิบ
โอ้พี่น้องงามขนาดเลยนี่มียังครับอันนี้
อันนี้ส้มหมูอันนั้นน่ะ
อ๋อส้มหมูเนาะอันนี้เนาะ
อันละอันห้าสิบ
หกอันห้าสิบบาทเนาะส้มหมูพี่น้อง
อันนี้นะมกไก่บ้าน
อ๋อหมกไก่บ้านเนาะอันนี้ขายยังไงครับอันนี้
อันละยี่สิบจ้ะ
อันนี้สิบบาทเนาะหมกไก่บ้านเอาอันนึงครับ
เอามากินแซ่บ
หมกไก่บ้านเอาเมื่อกินนี่ครับเงินด้วยครับ หมกไก่บ้านครับพี่น้องสามบาท นี่ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใบกะเพราผักอีตูพี่น้อง
อีตูกับห้าบาท
ครับโอ้หน่อไม้ใหญ่พี่น้องร้านนี้นะนี่ ทางขายหน่อไม้ใหญ่ครับแล้วก็มีพวก ลูกฮวกหน่อไม้เผา
มาขายให้แน่นี่
ผักพี่น้องโอ
ค่อยเป็นแฟ้นคลับจะได้เอฟซีได้นี่น่ะ
สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้อง ลูกสาวจะบ่มาบ่ครับ
อันจักไปประเทศหยังค่ะ
โอ้ลูกสาวเบค่าเพิ่นเป็นแอร์โฮสเตสครับพี่น้อง
อยู่ไต้หวันจ้ะ
โอ้ ตอนนี้อยู่ไต้หวันเนาะครับเนาะ
จ้า
วันนี้มาขายยังครับวันนี้
มาขายผักอันนี้กับอันนี้จ้ะ
โอ้สองสามอย่างนี่เนาะ
จ้า
โอ้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
อันนั้นให้แน่ค่ะน่ะอันขายให้แน่นี่
อันใดครับอันใด
ลูกนี่ยังบ่มีแฟนเลยยังได้ค่าดองอยู่
โอ้ยังโสดเนาะครับเอาเอาโฆษณาโปรโมทนะครับเอาเอาโปรโมทนะครับโปรโมทนะครับสาวสาวแอร์โฮสเตสยังโสดนะ
ลูกก็ได้เท่าหกปี เออลูกสาว
ครับ ลูกสาวแม่ค้า
ค่อยได้เห็นเจ้าไปตลอดได้ไปตลาดลาวไปตลาดนั่นดู
ครับ ลูกสาวแม่ค้าขายฮวกที่ตลาดนัด ตำบลสีชมพูพี่น้องประกาศหาลูกเขยมาขายลูกฮวกซอยเนาะลูกสาวเพิ่นเป็นแอร์โฮสเตสที่ไต้หวันพี่น้องค่าดองกันได้ค่าดองนะเท่าไหร่
อยากได้ค่าดอง ออนทัวร์
ครับ โอ้พี่น้อง
เจ้าบุซื้อซอยหนูบอกเขาจะขายได้ราคาซื้อให้ในกว่านี่
ผักคะที่บ้านครับผักคะยังไงครับผักคะ
สิบบาทนี่
เอาครับเอาซอยครับอันหนึ่ง
งานนี่บ่ได้ขายแค่นี้นะ เงินเดือนนั้นยังไปส่งมาเดือนนี้นะ อันไทยบ้านหนองหอตะบาดแดง
อันนี้ใครเนี่ยนี่
ยี่สิบห้าจ้ะ
เอาใส่กันเลยครับนี่
อันไทยบ้านหนองหอหนูขี่จักรยานมาบอกคนเห็นเจ้าออกรายการติ๊กต็อกเด้อรายการออนทัวร์นี่
ข้าวหลาม อ๋อครับผม
คนละเป็นแฟนเขาได้
ครับขอบคุณครับ
สามห้าสามสิบห้าทอนสิบห้า
สามสิบห้าบาทครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ลูกฮวกงามนะพี่น้องเอ นี่ครับพี่น้องลูกฮวกครับ
ค่อยหนูเบิ่งเจ้าตลอดได้
ขอบคุณครับ ลูกฮวกกบพี่น้องนี่กบลูกหนังขนาดนี้หน่อไม้เพป่าเนาะครับนี่เนาะ หน่อไม้เพป่าหน่อไม้เผาขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ ไปนะครับผมขอบคุณครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับอาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้านพื้นคายสิบบาทสามบาทพี่น้องนี่ครับ ทั้งข้าวหลามทั้งผักคะพี่น้องอาหารแซ่บครับ โอ้ปลาพี่น้องปลาขาวปลายกสะดุ้งครับ ครับ ปลาตองก็มีเนาะโอ้พี่น้องครับปลาสดก็มีปลาปิ้งย่างก็มีเนาะครับเนาะนี่ครับปลาเค็งแม่ไข่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้พี่น้องไข่เต็มท้องเลยมันนี่งามนั่นเหลืองๆงามๆเลยพี่น้องนี่ เป็นปิ้งขายพี่น้องมาที่บาทครับสินะ
สิบบาทค่ะ
โอ้สิบบาทเอามาหนึ่งสิครับ
โอ้ยหมดแล้วค่ะ
หาเมื่อไหร่ว่าบ่ทันสักตัว
จองแล้วค่ะ
โอ้จองเนาะพี่น้องเลย
ค่ะ
บ่ทันจ้อยครับพี่น้อง ปิ้งปลาเค็งครับแม่ไข่ครับพี่น้อง ท้องเหลืองกำลังงามเลยพี่น้องนี่ครับ
อันนี้ก็บัดนี่สามสิบ
อันนี้ปลาสะดุ้งบ่ครับอันนี้
แม่นปลา
โอ้ปลาสะดุ้งพี่น้องนี่ครับ ครับมะระขี้นกครับพี่น้องโอ้พี่น้องเลย อันนี้ผักน้ำนะครับเนาะ ผักน้ำปิ้งปลาครับพี่น้องนี่ครับ ตลาดนัดตอนแรงวันเสาร์พี่น้องที่บ้านโพนสนุกตำบลศรีชมพูอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง อาหารบ้านๆอาหารธรรมชาติของขายบ่แพงพี่น้อง นี่ครับได้แนวกินเต็มมือเลยพี่น้องทั้งหวดนึ่งข้าวทั้งพืชผักมันนี่กันนะ
ยิ้มให้แม่ตะผม
ทิปเข้าหัวนึ่งเข้าพี่น้องร้านนี้เห็นนะ
เฮ้ย
ทางซ้ายมันจะเป็นร้านขายปลาน้ำโขงพี่น้องปลาหมึกบานแล้วก็มีพวก แมงแคงคอแมงแคงข้าวสารครับร้านนี้นะนี่ กองละห้าสิบบาทครับ ปลาดุกปลานิ่มตัวบใหญ่ครับพี่น้อง ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคือเฮ็ดซิออกนี่ไหม ออกรอบสองรอบสามไม่ได้เฮ็ดกระไดเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกครับพี่น้องกำลังออก ร้านขายขนมรังผึ้งวัฟเฟิลครับพี่น้องร้านนี้ครับ
ปิดสปอตไลท์นิดนึงนะครับผม
บรรยากาศอาหารธรรมชาติ อาหารพื้นบ้านครับพี่น้อง แตงไทยแตงโมครับ แล้วก็มีพวก ปลาแห้งครับ มันจะเป็นร้านขายไส้กรอกอีสานครับพี่น้องร้านนี้นะนี่ มกหนูนามกละซาบาทครับแล้วก็มีลาบปลาตองซาบาทร้านนี้ครับ เมนูอาหารพื้นบ้านครับพี่น้องสุกแล้วครับ แมงแคงข้าวสารพี่น้อง ซาบาทพร้อมทานครับ
เลือกเอาเลยครับพี่น้อง
ไข่ลูกครับไข่ลูกไข่ปิ้งครับพี่น้อง ไข่ลูกไข่ปิ้งไข่ข้าว โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นตัวก็มีแม่นี่ เดี๋ยวข้าวเอาให้ครับแม่นึงครับ เอาไข่ลูกด้วยครับ เอาตัวนี้ก็ได้ครับ มาละซาบาทครับพี่น้อง นี่ครับเงินครับ ครับ อันแบบลูกซีมันกินอะไรครับนี่ตัวซีขนาดนี้
เก้าคือกัน
โอ้ครับ
ถ้าสามไม้ละห้าสิบบาท
เป็นแต่แซ่บเนาะครับเนาะ ไข่ลูกพี่น้อง <laughs>
ค่ะ
เล่นกันเลยไวเลย สิบบาทสิบบาทแค่นั้นนะครับนะ
หอมหอมพี่น้องเลย ร้านขายต้นไม้ครับพี่น้อง
มือกลับบ้านกันนะครับนะรีบเล่นกันเลยไวนะครับนะกระแสน้ำไม่คอยข้าวเวลาไม่คอยใครฉันใดก็ฉันนั้นนะครับนะ
มะละกอพันเตี้ยฮอลแลนด์ ดำเนิน มะเขือเปราะ พริกจินดาครับ
เดียว สิบเดียวแค่นั้นนะทุกอย่างสิบบาท
มีขายทุกอย่างเลย เวลาครับปลูกเขาแยกบุคครวมปลูกเป็นกอเลยนี่
แยกปลูกได้ค่ะ
เอาผมสามเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
เอาผมสามแล้วก็ เอาอันนี้
เอานะครับนะเออมากัน
สองต้นครับ
มีทั้งสีขาวสีแดง
เลยครับมากันเลยครับจากมะม่วงลูกสุดมือหลานประสานมือสิบบาทชิ้นละสิบบาทอันละสิบบาทแค่นั้นนะพี่น้องเลือกกันเลยรีบเล่นกันเลยไวนะครับนะเลือกก่อนได้ก่อนเลือกก่อนได้ก่อนเร็วๆเข้าทุกอย่างสิบบาท
เอาเอาค่ากันครับ หัวเชื้อเห็ดละโงก ขวดละร้อยซาวครับ โอ้พี่น้องเอ้ยขนาดเลย หัวเชื้อเห็ดละโงก ขวดร้อยซาวบาทอันนี้แม่นต้นหมากลำไยต้นหมากละมุดครับพี่น้อง มะกรูดซาวบาทนี่ได้ทั้งหัวทั้ง
นะเออมาลูกมาคำมาจับมาจับยังดีใจได้อีเนี่ยเออยางมาด้านนี้ครับเดินมาด้านนี้กันเลยเออมาเบิ่งว่าสินค้าสิบบาทนี่มีอย่างแน่
ต้นมะเพชรมาปลูกครับพี่น้องพริกจินดาแล้วก็ ใบโหระพาครับเพิ่นขาย ถุงดำถุงละ สิบบาทพี่น้องครับ ซื้อมาปลูกกันนะ
แล้วท่านจะร้องว่าโอ้มันขายถูกทีนี้ตัวนี้เออจะหน่อยมูชื่อเมื่อสิบ่ได้น้ำมูเด้อ
ครับบรรยากาศครับพี่น้องวันนี้แสงแดดแห้งครับแห้งจัดเลยละมื้อนี้นะ
เฝ้ามาเอา
ครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดแลงที่
สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะครับบางตัวนะครับเพราะว่าเราเหมามาจากโรงงานนะครับนะ
บ้านโพนสนุกตำบลชีชมพูอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ
เราขายกันแบบเศรษฐกิจนะครับนะ ไม่ว่าสินค้าจะขึ้นยังไงน้ำมันจะแพงยังไงเราไม่สนครับเราขายถูกอย่างเดียวทุกอย่างสิบบาททุกอย่างสิบบาทรีบเล่นกันเลยครับ
มีทุกแลงวันเสาร์ครับพี่น้องครับเส้น จากท่าพนมมาทางอำเภอนาแกครับพี่น้องครับบรรยากาศอาหารบ้านๆธรรมชาติแบบ คักขนาดพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาครับ